เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะฮะ นี่ มาแล้วนะครับเป๊กผลิตโชคนะครับคุณผู้ชม นะฮะ เอาละครับ ตามสัญญานะครับเป๊กผลิตโชค เสียงยิ่งใหญ่มากนะครับ
เดี๋ยวก็ไม่รู้ที่เขาก็จะทำอะไรขอบคุณ ขอบคุณที่ตัวมือที่ตัวมือที่สมุนไพรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ โอเค เป็นลม ใช่ เดี๋ยวนะ ไม่ไม่คือคือ คือ ไม่ไม่ไม่คือคือแข่งไหมผมประกาศชื่อมันไม่ได้ยินเลยเพราะฉะนั้นหยุดก่อน ขอต้อนรับคุณเป๊กผลิตโชค โอ้โห โอ้โห
เอาละฮะ
โอ้โห เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง อยากฟังเสียงพี่เป๊กไหมเงียบก่อน
อ่ะ
พี่เป๊กคะ ก่อนอื่นขอคารวะมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นแฟนคลับใครมารอแต่ตีสามเพื่อสี่โมงเย็นของวันนี้เลย รู้สึกไงบ้างคะพี่
ครับผมก็ รู้สึกว่า วันนี้เนี่ยที่เรามีกำลังใจในการทำงาน แล้วว่าแล้วก็ร้องเพลงนะครับมาจาก พี เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยล่ะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ สิ่งที่ support ผมมาครับ วันนี้ ใช่แล้วครับวันนี้ก็มีโชว์ร่วมกับน้องคชาแล้วก็เจมส์จินะครับ
ค่ะแล้วก็ ยังมีชื่อเข้าชิงรางวั ขวัญใจมหาชนด้วย
ฮัลโหล
อืมรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อภูมิใจมากๆนะครับที่ได้ติดหนึ่งในเก้านะครับ จริงๆแค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆแล้วล่ะครับ
บอกอะไรกับแฟนๆคลับหน่อยที่ว่ารอเรามาขนาดนี้
เออ จะบอกอะไรใช่ไหมครับที่เรามาถึงวันนี้ใช่ไหมครับ โอ้ เยอะมาก อ่าก็ รอมานานนะครับแต่ว่าวันนี้เราได้เจอแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับที่มาหาผม เดี๋ยวนะ ก่อนก่อนที่พี่เป๊กจะเดินพรมม่วงนะฮะรู้สึกว่าพี่เป๊กจะออกนะครับผม บุคคลต่อไปนะครับถือว่าเป็นสาวสอง พี่ต่ายเพ็ญพัก นะครับ พี่ต่ายนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้พี่ต่ายสัมภาษณ์นะ ลำดับถัดไปนะครับจาก Judges เล็กนะครับคุณนิวคุณ
พี่เป๊กครับ
ที่
ขออนุญาตนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ออกมาเจอแฟนคลับรอเราเยอะขนาดนี้
ครับผมก็รู้สึกเอ่อตื่นเต้นนะครับ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
คนมารอเจอเราเยอะเชียวครับ
เอามีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่มาเชียร์เราวันนี้ฮะ มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมครับวันนี้
ก็รู้สึกว่าคนมาดูเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะเต็มที่แหละครับ
ได้ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี่มี
อ่าขอบคุณ เดินพรมม่วง สวยๆเก๋ๆชิคๆนะ
จัดให้ไปเต็มๆนะฮะแฟนคลับของเป๊กผลิตโชคนะครับ ข้างหลังมีการส่งเสียงนะฮะพาลิตพาลิตพาลิตนะฮะ เราคุยกับพี่ต่ายนะครับเป็นอีกหนึ่งคน